ไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคือห้องน้ำ
ห้องน้ำอะไรเนี่ยน่ารักชะมัดห้องนี้มีอะไร
ห้องนี้มีพี่ผู้หญิง เป็นร้านขายของค่ะไอติมโบราณไอศครีมโบราณมีเพื่อน
อะไร อ๋อเวลาเฌอแตมนั่งฉี่เฌอแตมจะมีเพื่อนนั่งคุยด้วย
เขาคุยอาจจะเข้าไปนี่
คุยจริงๆเหรอ
คุยจริงๆ ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่ Carnival Magic ภูเก็ตที่นี่หันไปตรงไหนก็สวยน่ารักไปหมดเลย
คนเยอะมากเลยนะ
สวัสดี
Carnival Magic อ้าวเจอ FC สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายรูปกับพี่เฌอแตมไหมคะเอามาลูกมาถ่ายรูปกัน
Carnival Magic นี่คืออะไรครับ
ก็ที่นี่นะคะจะมีโชว์แล้วก็มีข้างในอ่ะจะมีพาเหรดด้วยแล้วทั้งหมดอ่ะจะแบบเป็นหลอดไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานเหมือนงาน carnival อ่ะแล้วก็ข้างในก็จะมีเกมให้เล่นเยอะๆด้วยนะพวกแบบเกมปาเป้ายิงปืนอะไรอย่างเงี้ยนี่เราได้ตั๋วแล้วเรียบร้อย3คน
อ๋อเนี่ยเหรอสิ่งที่เราจะได้เจอการแสดงแสงสีเสียงที่ใช้ไฟ LED มากที่สุดในโลก
ไม่ตรงนี้นะคะแปะอยู่9อันเนี้ยคือรางวัล Guinness Book 9รางวัลที่ที่นี่ได้
โห
ใช่ได้มาถึง9รางวัลนะรางวัลรถตู้ติดไฟ LED มากที่สุดในโลก
อะไรที่มากที่สุดในโลกเนี่ยมันคือ Guinness Book World Record
Guinness Book รูปปั้นไฟ LED ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
Certificate จาก Guinness World Record
แล้วเขาเพิ่งได้ลงหนังสือ Time ด้วยนะ Time Magazine อะที่ไปบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบสวยยิ่งใหญ่อลังการระดับโลก
ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตู้ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริง
เดี๋ยวเราจะได้เจอ ไม่เจอธรรมดาเราจะได้กินป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
รูปปั้นเปเปอร์มาเช่
รูปปั้นเปเปอร์มาเช่ใหญ่ที่สุดในโลก
เปเปอร์มาเช่นี่คือทำจากกระดาษ
ใช่
พับพับพับซ้อนๆกัน
แปะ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 โครงสร้างไฟ LED ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโคมระย้ากลางแจ้งใหญ่ที่สุดในโลกรถพาเหรดที่ยาวที่สุดในโลกเราจะได้ดูพาเหรดนะคะทั้งมีทั้งพาเหรด outdoor แล้วก็พาเหรด indoor ด้วยกรอบเวทีสูงที่สุดในโลก ที่นี่ต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนคิดดู
พ่อเห็นเฌอแตมวิ่งอยู่ข้างในนี้ เฌอแตมทำไมวิ่งอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
จริงด้วย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น magic ที่ทำเอาไว้เซอร์ไพรส์เด็กๆเวลาเด็กๆเข้ามาเห็นก็แบบกรี๊ดกร๊าดกรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เด็กเลยกรี๊ดกร๊าดเลยอะ
ปาสีไม่ซ้ำกันจะได้รางวัลใหญ่จึ๊กโอ้ หล่นอีกแล้ว
มีสีได้รางวัลเล็กแต่ห้าสีได้
จึ๊ก สีเหลืองไปแล้วเฌอแตม จึ๊ก
อันเดียว
ได้อันเดียว หมดแล้ว โอ้ย ร้อยแลอยแก้วนี่เรียกว่าเข้าเป้ามากครับเนี่ย อันนี้เรียกว่าเข้าเป้า อ๋อโซนนี้เขาจะมีเกมให้เล่นเยอะแยะเลยไงเฌอแตม สีสันสดใสมาก อะไรอะไร ดีใจอะไรกันครับ
เราจะได้คาถาก่อนค่ะ จะไปรับคาถา
อ๋อ
ในเนี้ยค่ะเขาจะมีจุดให้เอากระทาไปแตะแตะได้แล้วมันจะแบบ activate กันอะมันจะ interactive กัน
อ๋อ
อาบาดาคาถาบา
อ๋อแต่แล้วตรงนี้ทำงาน เหมือนมี magic ไหนลองแตะตรงนี้สิ ตื้อดึง จับอะไรออกมา นี่ไงเขาจับเฌอแตมขึ้นไปข้างบน แล้วเขาก็จะไปปล่อยตรงนู้นใช่ไหม ไปเดินในนี้
นี่ไงสแตมถือลูกโป่งเดินอยู่
ไหน เจอหรือลูกโป่งเดินไปเดินมา
น่ารักอ่ะ เด็กๆมาสนุกอ่ะ อันนี้นะคะคือแบบประมาณแช่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อที่เมื่อกี้เราเจอ
ชื่อน้องแคนดี้ที่เมื่อกี้พอแตะปุ๊บอ่ะ อันนี้ก็จะแบบปุ้ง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 อ่ะ
Animal House อ๋อนี่เขาปล่อยไก่อยู่ตรงนี้ เฌอแตมแมว เฮ้ย แมวที่นี่ร้องเหมียวเหมียวนะ
มา
หาปอมน้องปอม น้องปอมงงอยู่ เชเชล่านี่ไงที่แม่เขาอยากเลี้ยงอ่ะ
ไม่อยากเลี้ยง มันก็มีกระต่าย
เชเชล่า
ตายแล้วนะครับ
กระต่ายนี่พันหูยาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อแต่แล้วเล่นแต่แล้วสีซอให้เราฟัง อ๋อ
ไฮไลท์ของที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคือห้องน้ำนี่คือทางเข้าห้องน้ำนะ
เดินข้ามรุ้งเข้าห้องน้ำกันเลย โหนี่ห้องน้ำชายนะครับ Family โอ้โห Welcome เย้ายวนให้เข้าไปนั่งในห้องน้ำมากครับ โอ้โห นี่โถปัสสาวะผู้ชาย แล้วที่ล้างมือนี่ เรากับลูกกวาดจะออกมาให้เราล้างมือ นี่น่าเข้ามาเที่ยวในห้องน้ำที่นี่มากเลยนะครับ Gumball Machine เข้าไปในห้องน้ำห้องน้ำสำหรับเด็ก อันนี้ของเด็กนะครับ โอ้ทำเป็นห้องทำเป็นเต็นท์ แล้วก็มียานอวกาศ มีเพื่อนๆรออยู่หน้าห้องน้ำนะครับ เดินเข้าในห้องน้ำตาดา โอ้โห สีสันสดใส มันมีห้องน้ำในห้องน้ำอีกทีนึง Inception น่าดู
สบู่เป็นต้ม
อ๋อ นี่ที่กดสบู่ โอ้โห อย่าเผลอกินเข้าไปนะครับ เหมือนกับเครื่องทำน้ำปั่นน่ะดูสิ
ออกมาเร็วออกมาเร็วมีเพื่อน
อะไร
ฉันต้องเดินจากนี้เข้าไป
อ๋อเวลาเฌอแตมนั่งฉี่เฌอแตมจะมีเพื่อนนั่งคุยด้วย
เขาคุยอาจจะเข้าไปนี่
คุยจริงๆเหรอ
คุยจริงๆ
อันนี้ไงเขามองเขาหันไปมองเฌอแตม
เขาพูดแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหมเขาคุย
เมื่อกี้โยเข้าห้องน้ำผู้ชายอ่ะยืนฉี่อ่ะข้างหน้าโยจะเป็นแคปซูลใสๆพอโยฉี่ลงไปปุ๊บในแคปซูลมีน้ำค่อยๆขึ้นมาปุ๊บ ยิ่งฉี่เยอะน้ำก็ขึ้นไปจนล้นเลยอ่ะ
น้ำสีอะไร
น้ำสีใสๆ
เฮ้ยห้องน้ำสุดยอดอันนี้ก็น่ารักอันนี้เหมือนหิมะตกตลอดเวลา
ดูดิโอ้
ข้างบนเป็น snow globe
ห้องนี้มีอะไร
ห้องนี้มีพี่ผู้หญิง เป็นร้านขายของค่ะไอติมโบราณไอศครีมโบราณ
เนี่ยก็คือนั่งฉี่อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีเพื่อนใส่หัวไปใส่หัวมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ห้องน้ำอะไรเนี่ยน่ารักชะมัด
อันนี้เหมือนเป็น ประตูอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเกมอ่ะ
เป็นไง
อะไรอ่ะเขาบอกให้กด
กดจึง
ไม่ใช่มันคืออันนี้ต้องดูข้างบนด้วย
เฮ้ยแม่พ่อ
เอาได้อะไรมา เอา
เฮ้ย
ได้ลูกบอลมาหนึ่งลูก
จะต้องทำอะไรอ่ะ
ยังกดอันนี้
เขาให้กดแล้วก็ได้ลูกบอลมาหนึ่งลูก
นี่จะบอกว่าต้องดูข้างบนข้างบนน่ะเขาเป็นตู้หมุน
อ๋อเขาเป็นเครื่อง gumball machine ก็คือหยอดเหรียญแล้วได้หมากฝรั่ง
หยอดเหรียญแล้วหมุนนี่ไง
แม่ดูผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
อ่ะ
มาดูในดีเจ้าขาเขาด้วย
เจอเลยนะ
อะไร อ๋อขาเขาห้อยอยู่ตรงนี้
อันนี้รถบัสสองวิ่งนี่ก็น่ารักนะคุณแซม
อันนี้จะ Inception หน่อยก็คือในห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำอีก
เป็นห้องน้ำของรถบัสอย่างเงี้ยเหรอ
ห้องน้ำ
มีวิวด้วย
อ๋อห้องน้ำเด็กเล็ก
อ๋อดูวิวได้นี่เป็นห้องน้ำ
นี่คือห้องน้ำเด็กเล็กไง
โอ้โห
ไปป๊อปคอร์นจัมโบ้
อะไรอะครับเนี่ย
ป๊อปคอร์นยักษ์
อมไหวไหม
โอ้
นี่
คะ
หนักเลยนะ
จะกินกันเป็นเดือนเลยอะครับเนี่ย
ผลิต
นี่ค่ะป๊อปคอร์นอันนี้ออกมาจากเครื่องผลิตป๊อปคอร์นยักษ์อันนี้
ออกมาจากเครื่องนี้
ซึ่งเป็นเครื่องทำป๊อปคอร์นยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โหมันก็เลยต้องเป็นห่อใหญ่ขนาดนี้
ใช่ โอ้มีหลายรสด้วยอ่ะ
โอ้
นี่ดิโอ้ยน่ากินน่ากิน
นี่อยากกินกันถึงไหนครับเนี่ย
เฮ้ย อร่อยอุ่นๆเลย
อร่อยไหมลูก
อ่ะ
ในนี้นะคะไม่ถึง4รสชาติเลย ในเครื่องมี4รสชาติ
อ๋อนั่นไงสี่ช่องสี่รถโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วแม่ปูเป้ป๊อปคอร์นเป็นไงบ้างป๊อปคอร์นยังปลอดภัยไหมเนี่ย
ปลอดภัย
โอ้ ระหว่างเที่ยวกันสนุกสนานฝนตก
ปลอดภัย
ฝนตกซะงั้น
ฝนตกยังหนัก โอ้แล้วเครื่องผลิตป๊อปคอร์นเราเป็นไงบ้าง
ก็ยังทำได้
ยังทำได้อยู่นะ
ใช่นี่ข้างล่างนี่ม้าหมุนไฟหมุนอะไรเนี่ยก็ยังปกติได้อยู่หมดเลย
โอ้ ดูช้างตัวนี้ถึงกับตาเหลือก
ตกใจ
ฝนตกขี่ช้างหลบฝนกันดีกว่าเฌอแตมเขาให้ขี่เปล่าหรือเขาโชว์เฉยๆอ๋อเขาให้โชว์เฉยๆเสืออะไรอย่างสวย
โชว์เฉยๆสิพ่อ
อะไรอ่ะ
Name the Crystal Tiger King โห เยอะเลย ให้ซื้อ1 2 0 0 0 0 0 0
12 ล้านบาท
โอ้
ตัวนี้ ซื้อกลับบ้านเลยดีกว่า ไป น่าจะขายพวกเครื่องประดับสวยๆอะนะเยอะแยะไปหมดเลย
อันนี้คือร้านอาหารห้องอาหารที่เราจะเข้าไปทานกันวันนี้ค่ะ ใหญ่โตมากเห็นเปล่าสวยด้วย
เพราะว่าที่นี่รับแขกเยอะไงห้องอาหารจะต้องใหญ่แบบนี้
ใช่ ทีเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่มีโต๊ะหรือว่าจะช้าหรือจะอะไรเลย เพราะว่าที่นั่งเยอะนะคะแล้วในบัตรที่เราซื้อเขามีที่นั่งบอกเราแล้ว ของเราอะโต๊ะเบอร์ B104 เราก็หาโต๊ะเราเลย
โชว์สวยแต่จะได้ฝนตก
พาเลทเก่งมากเลยอะ
โอ้ยถึงจะทนไม่ไหวต้องออกมาเล่นกับเขาเหรอ
สนุกสนุกสนุกมากเลย
อ๋อ สนุกตรงทนได้
แม่แย่ของเด็ก แม่แย่ของเด็ก เด็กถือเยอะอย่างนี้แม่อย่างเงี้ยแม่เมื่อกี้แบบโยนไม่ได้เลยแม่
สนุกมาก เราคือเด็กอะได้ลูกบอลเราก็อยากได้เราก็ดึงเด็กก็ดึงเราก็ดึง แล้ว เราก็ปล่อยให้แล้วเด็กก็โยนใช่ไหมพอเด็กโยนอะเราก็กระโดดรับไป
เฌอแตมขับรถดีๆนะลอยแก้วดีๆนะ
ได้เลยหนูจะพยายามขับให้
ดีๆนะครับลอยแก้วมองทางดีลอยแก้วโอ้ย โอ้ยจะพาคว่ำไปเนี่ย
อันนี้คือ time machine นะคะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
Time machine
Time Machine เออเขา Time Machine
อ๋อ ราวกับ Small World
น่ารักเนาะ โอ้ โหอลังการมาก
โอ้นี่ออกมาข้างนอกด้วยนะสวยงามมาก นี่โอ้โห ซิ่งน่าดูเลยซิ่งจัดเลยโอ้โห ซิ่งมากเลยแม่ปูเป้โอ้ยพี่ลอยแก้วพี่ลอยแก้วซิ่งโอ้ยแตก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 
ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปดูโชว์ในโรงละครแล้วนะคะเป็นโชว์พาเหรดไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะแต่ว่าเราจะเอากล้องหรือว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ได้นะคะโทรศัพท์ iPad อะไรเงี้ยเราต้องไปฝากไว้ก่อนทีนี้แม่จะถ่ายมาให้ดูกันไม่ได้นะแต่เดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ดีมาก
สนุกดีนะ
คือ สนุกแล้วก็โรงละครคือใหญ่มาก ใหญ่มากเวทีแบบอลังการที่นั่งอลังการทุกอย่างดีมากเลยค่ะก็ถ้ามาเที่ยวภูเก็ตต้องมาดูอ่ะเป็นขบวนพาเหรดในร่มนะที่สนุกสนานแล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองไฟกันค่ะ
อ๋อนี่ไง Kingdom of Light
ใช่
แค่ยืนอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่
มากมากอ่ะ
คือ
เราจะเดินทั้งคืนเลย
สวยงามมาก
ตรงนี้นะคะเป็นแค่โซนแรกของเมืองไฟ
ทั้งหมดเขาบอกว่ามีเท่าไหร่นะ
9 โซน
9 โซน
นี่แค่1โซนโซนแรกนะคะ แล้วสวยขนาดไหนอะก็ที่บอกว่าเป็นมีไฟมากที่สุดในโลกอะไฟ LED อะ
แล้วต้องขึ้นรถกันเลยทีเดียวเหรอครับแม่ปูเป้
ใช่ค่ะเพราะว่ากว้างใหญ่มากนะคะ เราจะค่อยๆนั่งรถไปดูค่ะ
โซนนี้ก็เหมือนกับเป็นป่าเนาะ
ใช่ เป็นป่าเมจิกอะ
ดูต้นไม้เรืองแสงแล้วก็มีไฟสวยงาม โอ้เฮ้ย เฌอแตม เอาหัวไปทำอะไรในดอกไม้
แม่มีอะไรอยู่ข้างใน
มีอะไรเหรอ แม่ปูเป้ มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยสวยมาก
ขอดูบ้าง
ต้องเข้ามาดู
โอ้โห โอ้ว้าว สวยมาก เอามุดเข้าไป
เหมือนกันไหม เหมือนกันปะ
เขาบอกว่าให้มองค่ะ
ให้ดูเข้าไปในนี้
ใช่ สวยดี
เป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะจริง
แต่สวย
แต่สวยมัน
ไหนพ่อส่องกล้องเข้าไปได้ไหม วืบ โอ้ สวย
ไอติม
กินหัวแมวอ่ะเนี่ย
เหมือนแมวเดะเลยอะ ไอติมเป็นแมวใส่สตรอเบอรี่นะคะเขามีใส่ข้าวโพดใส่อะไรด้วยนะ
เหนื่อยไง มาถึงตรงนี้แล้วขอเอาแรงแล้วก็เติมของหวานหน่อย
ใช่เพราะที่นี่กว้างกว้างมากจริงๆนะแล้วก็สวยมาก
แล้วโซนนี้สวยมากนะดูดิ โอ้โห
สวยมาก
อย่างสวย อย่างใหญ่
อลังการมากอะโซนนี้ก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะนี่รอบๆเราเลย ตึงตึงตึงมี ยักษ์ด้วยนะแล้วก็ไปฝั่งนู้นนะคะมีเจดีย์มีกระทงมีเรือสุพรรณหงส์สวยรอบๆเลยวันนี้นะสนุกมากแล้วก็ที่นี่นะคะ Carnival Magic ภูเก็ตนะคะอลังการสุดๆเสียดายนิดนึงที่วันนี้ฝนตกนะแต่เราก็ยังเที่ยวสนุกอยู่ดีนะคะถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมนะห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ Carnival Magic ภูเก็ตนะเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนจะไปเที่ยวกันต่อกันนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ